สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ ฟิล์มติดกระจกนะครับ Hi Shield นะครับ มาติดกับ Vivo V20 Pro นะครับ คือ ประสบปัญหาคือ ฟิล์มที่เขาแถมมานะฮะแตก <laughs> แตกครับผมแตกละเอียดอย่างง่ายดายเลยนะครับ ก็คือว่าวางไว้ทำหล่นระยะแค่ 10-20 เซนนะฮะแตกแล้วนะ <laughs> ผมว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ดีเลย นะครับ ในส่วนของฟิล์มนะฮะอย่างว่าแล้วของแถมนะฮะ ครับก็เลยมารีวิวนะครับฟิล์ม Hi Shield นะครับ ตัวนี้ 9H นะฮะก็เอามาลองติดดูนะครับ กับตัว vivo นะฮะ V20 Pro นะครับ ตัวนี้นะครับที่เคยรีวิวไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะติดยาก ติดนานแค่ไหนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันครับ ส่วนของฟิล์มนะเดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว 9H นะครับความหนานี่โอเคเลยตามมาตรฐานเลยนะครับ แกะเลยครับทำลายบล็อกเลย <laughs> unbox กันเลยครับ ครับในส่วนของของแถมนะครับ ก็จะมี ตัว ที่ติดนะฮะติดเอาเฟนเอาพวก อะไรนะฝุ่นออกนะครับ แล้วก็ตัว ที่เช็ดนะฮะนะครับ เดี๋ยวหยิบมาใกล้ๆนะครับ ตัวที่แตะเอาฝุ่นออกแล้วก็ตัวที่เช็ดนะฮะ เช็ดทำความสะอาดนะครับ แบบเปียกก่อนนะฮะ แล้วก็แบบแห้งไม่มีนะ เป็นผ้าให้มานะครับ ผ้าที่เราไม่ค่อยเก็บกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟิล์ม นะแผ่นฟิล์มเดี๋ยวเรามาดูเลย โอเคเลยครับ หนานะหนานะ ตัวนี้กล้องไม่จับนะเดี๋ยวนะ ครับก็โอเคครับ ก็เอาเหมือนคล้ายๆตัวเดิมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ฟิล์มด้านหลังแถมมาด้วย ตัวนี้ผมได้มาอยู่ที่149 บาทนะครับ พอดีมีไฟ <laughs> มีพายกระซิบอยู่ <laughs> 149 บาทนะครับ ให้ลูกชายไปซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการติดฟิล์มกันเลยครับ ครับในส่วนของฟิล์มหลังอันนี้คือติดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ติดนะ ฟิล์มหลังผมติดไว้แล้วนะครับ ถ้ามองดูจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวติดฟิล์ม ด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยว ให้ลูกชายติดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแผ่นแบบ เปียกนะฮะ แบบเปียกเอาเริ่มเลยครับผม ก็ ติดจนชำนาญแล้วครับ ก็เลย ทำการ ไม่ต้องอ่านขั้นตอนใด ๆ นะครับ ตัวนี้นะฮะ ระหว่างที่เช็ดนะ เดี๋ยวดูไปก่อนนะ ตัวนี้มันก็จะบอกสเปคต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ สเปคต่างๆของ ตัวฟิล์มนะครับ หาซื้อง่ายครับตามร้านทั่วไป ราคาไม่แพงอย่างนี้ไม่ต้องซื้อในส่วนของ ที่เป็นLazada นะครับ หรือในส่วนของที่เป็น Shopee เพราะว่าช่วงนี้ ปีใหม่นะครับ อันนี้ถ่ายตอนช่วงปีใหม่นะครับ ก็ มันจะนานหน่อยส่งนานหน่อยอะไรเงี้ยฮะ ตัวนี้ก็เป็นเกรดญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจับซูมก่อน โอ้พรีเมียมเลยครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างที่รอลูก แปะเอาฝุ่นออกนะครับ ก็ดูในส่วนของกล่องไปก่อนนะฮะ ความหนานะครับ ก็ ระดับ 9H นะครับ เกรดพรีเมียมนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่บอกว่ารุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เวลาไปซื้อนะครับ ต้องดูตัวนี้ดีๆนะครับ เดี๋ยวเผื่อ ผิดอันนะครับ เอาเริ่มติดแล้วครับตัวนี้ ทำการติดเข้าไปนะฮะ ถ้าชำนาญก็ติดได้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะไล่สังเกตนะครับ มันจะไล่ในส่วนของ อากาศออกนะครับ ไล่ในส่วนของอากาศออก ก็ทำการเช็ด ไม่มีฟองเลยเหรอ โอ้โห สุดยอด มีฮะ <laughs> นึกว่าจะ แบบไม่มี ฟอง ก็ถ้ามีฟองอย่าฝืนนะครับ ให้ดึงออกนะครับ แล้วก็เอาในส่วนของตัวที่เป็น ฟองนะครับ อากาศนะที่มันอยู่ในเนี้ยออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะทำให้ฟิล์มที่ติดเสียนะครับ ก็ไล่ติดช้าๆนะครับ ครับจากการติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาก็ ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน ถ้าเช็ดสะอาดแล้วนะครับ มันจะติดง่ายนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับเป็น ติดฟิล์มนะครับ Hi Shield นะครับของ vivo นะครับ ตัวนี้นะเผื่อใครจะสนใจติดเองนะครับ ซื้อมาติดเองนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ